สำหรับคนที่เกิดในปีมะแมเนาะปีมะแมถือว่าเป็นนักษัตรที่เป็นพลังงานธาตุดิน อยากจะมั่งคั่งและประสบความสำเร็จในครอบครัวที่ดีเนี่ยควรจะใช้เลขกลุ่มนี้เป็นดีที่สุดก็คือ สอง หก ห้า หก แล้วก็ สี่ ห้า นะครับ สี่ กับ ห้า เนี่ย สี่ คือธาตุไม้ ห้า คือธาตุดิน ไม้เติบโตในผืนดินทำให้กลายเป็นเกี่ยวกับสติปัญญา มีคนคอยมาสนับสนุนในชีวิต หรือมองหาโอกาสมี connection ที่ดีได้นะครับ ห้า หก เนี่ยถือว่าเป็นกลุ่มน้ำกับดินทำให้มองหาโอกาส มองหาทรัพย์สินหรือมองหาช่องทางในชีวิตได้เก่งขึ้นนั่นเองครับ และอีกกลุ่มหนึ่งก็คือเติมเลขสองกับเลขหกไปด้วยทำให้มีคนเข้ามาอุปถัมภ์ค้ำชูในชีวิตได้ดี เติบโตแข็งแรงในชีวิตได้ดีนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าลืมใส่เลขนี้ไว้กับเบอร์มือถือของคุณด้วยนะครับ แล้วสี่ตัวท้ายเบอร์มือถือเลขอะไร
หนึ่งสามเจ็ดสาม
หนึ่งสามเจ็ดสามเนี่ยถือว่ามันเป็นพลังงานธาตุไฟ เขามีไฟเยอะทำอะไรทุกอย่างด้วยความกดดันตัวเองค่อนข้างสูง เพราะฉะนั้นควรจะใช้เป็นเลขกลุ่มที่เป็นเลขห้าหกหรือว่าสี่ห้าปิดท้ายเนี่ยจะทำให้คุณมีความคิดที่แม่นยำมองโอกาสได้ดี หรือว่ามีโชคเข้ามาสู่ชีวิตได้ไกลขึ้นนั่นเองครับ โอเค และถ้าไม่อยากพลาดคอนเทนต์ดีๆก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดแชร์ให้อาจารย์ด้วยนะครับ